สวัสดีค่ะวันนี้ค่ะเราอยู่กันที่ที่ดินอำเภอท่ามะกานะคะ จังหวัดกาญจนบุรี เรามาโอนเฟส สิบเอ็ด ทับซุงนะคะ อยู่กับลูกค้าแล้วค่ะ ลูกค้าสวัสดีค่ะ ลูกค้าคุณอะไรนะคะ
อมราพรบุญสุขแสงค่ะ
ค่ะ ลูกค้าทำอาชีพอะไรคะ
เป็นพยาบาลโรงพยาบาลมการักษ์ค่ะ
อยู่ใกล้ๆกับเฟส สิบเอ็ด เลยนะคะทำเลใกล้มากเพราะว่าเฟส
ค่ะ
สิบเอ็ด เราอยู่โซนทับซุงไวเหนียวนี่เองนะคะ ลูกค้าทราบข่าวโครงการบ้านแสงตะวันที่ทับซุงไวเหนียวจากไหนคะ
เอ่อใน Facebook อะค่ะ เพจ Facebook ก็เห็นว่าน่าสนใจก็เลยเข้าไปติดต่อทาง Facebook อะค่ะ แล้วก็เข้าไปดูบ้าน
นี่ค่ะ เป็นแฟนเพจของเราอีกหนึ่งท่านนะคะ แล้ววันนี้ค่ะ เรามาโอนมอบบ้านและหลังโฉนดเป็นกรรมสิทธิ์ลูกค้า วันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็ประทับใจ
<laughs> อันนี้ลูกค้าเรื่องของการดำเนินเอกสารรอนานไหมคะพอ
ไม่นานค่ะก็หลังจากดำเนินเอกสารประมาณอาทิตย์หนึ่งธนาคารก็โทรมา
ค่ะ
แล้วก็อีกอาทิตย์หนึ่งก็โอนบ้านได้เลยค่ะ
นี่ค่ะ confirm เรื่องของเร็วนะคะ แล้วก็เรื่องของเอกสารครบครันนะคะ เราก็ดำเนินการภายในหนึ่งอาทิตย์รับมอบบ้านแล้วนี้นะคะ เจ้าของตัวจริงนะคะ ลูกค้าฝากถึงคนที่อยากจะมีบ้านว่าทำไมเราถึงเลือกตัดสินใจของแสงตะวันคะ
ค่ะ ก็ฝากถึงคนอื่นนะคะที่ต้องการจะดูบ้านนะคะ ก็ให้มาติดต่อที่หมู่บ้านแสงตะวันนะคะ เพราะว่ารูปแบบทันสมัยนะคะ แล้วก็พื้นที่กว้างมีพื้นที่ใช้สอยเยอะค่ะ แล้วก็เข้าไปดูตัวบ้านนี่ก็เออโอเคค่ะ ชอบเชิญชวนให้มาดูกันค่ะ
วันนี้ค่ะต้องขอบคุณคุณอมรวรรณนะคะค่ะ ขอบคุณลูกค้านะคะ แล้วก็ครั้งหน้านะคะจะเป็นลูกค้าท่านไหนนะคะ ติดตามได้ที่เพจโครงการบ้านแสงตะวันสำนักงานใหญ่นี้นะคะ วันนี้ขอบคุณและลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ